CRISPR ยุคใหม่ แก้พันธุกรรมมนุษย์ได้ขนาดไหนแล้ว เรากำลังอยู่ในยุคที่มนุษย์สามารถตัดต่อยีนของตัวเองได้จริง ๆ ไม่ใช่ไซไฟ แต่นี่คือเทคโนโลยีชื่อว่า CRISPR ที่กำลังปฏิวัติวงการแพทย์และพันธุกรรมทั่วโลก CRISPR คือกรรไกรโมเลกุล ที่สามารถตัดต่อ ดี เอ็น เอ ได้แม่นยำแบบเฉพาะจุด ล่าสุดเทคโนโลยีนี้ถูกพัฒนาให้สามารถรักษาโรคทางพันธุกรรมได้จริง เช่น โรคโลหิตจางพันธุกรรมหรือ sickle cell ภาวะตาบอดกรรมพันธุ์ และแม้แต่บางชนิดของมะเร็ง ที่น่าตื่นเต้นยิ่งกว่าคือ เอ ไอ ถูกนำมาใช้ร่วมกับ CRISPR เพื่อวิเคราะห์โครงสร้างพันธุกรรมที่ซับซ้อน และคาดการณ์ผลลัพธ์หลังการตัดต่อยีนทำให้โอกาสผิดพลาดน้อยลง และปลอดภัยยิ่งขึ้น ปี สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า มีผู้ป่วยรายแรกได้รับการรักษาด้วย CRISPR แล้วอย่างเป็นทางการ บางรายสามารถกลับมาใช้ชีวิตปกติได้ โดยไม่ต้องพึ่งยาหรือการถ่ายเลือดอีกเลย แต่คำถามใหญ่ก็ตามมา ถ้าเราตัดต่อยีนเพื่อรักษาได้ วันหนึ่งเราจะใช้มันเพิ่มพลังหรือออกแบบมนุษย์ได้ไหม จริยธรรมจะเดินไปพร้อมกับเทคโนโลยีทันหรือเปล่า คุณคิดยังไงกับการตัดต่อพันธุกรรมมนุษย์ คอมเมนต์มาคุยกันได้เลย แล้วเจอกันคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และติดตามช่อง OnTech เพื่อไม่พลาดนวัตกรรมที่เปลี่ยนโลก